โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับในวันนี้เนี่ยเป็นคลิปชิวๆแล้วกันนะครับโดยการที่มันเป็นคลิปที่ผมมาเล่นกับพี่ๆนะครับที่เจอกันในเกมนี่แหละแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของผมด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาไต่ rank BR นะครับในตานี้เนี่ยมันเป็นตาที่ผมอัดไว้แล้วก็ขึ้น Legendary แล้วนะครับทุกคนก็
โอ้ไม่มีหอลอยฟ้า เขาเรียกว่าหอลอยฟ้าหรือเกาะ
อาจจะได้เห็นคลิปที่มันตึงกว่านี้นะครับวันนี้ก็ดูชิวๆกันไปเลยนะครับ
ยาน งั้น
จุกรู
แต่
<laughs> ทีก็เมืองลอยฟ้าอะไรเงี้ย
We can land here.
เบสโดดนะครับเบสโดดเบสเป็นหมายเลขหนึ่ง
หาเมืองส้มไว้ก่อน
ครับส่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง แล้วผมโดดไม่เก่งอีกอะโอ้เดี๋ยวพี่จีก็ว่าให้ผมอีก ถึงวะเนี่ย
มีแยกซ้ายหนึ่ง
มีมีดินเนอร์
ไม่ว่า
เอ้ยเอาวะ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  ถ้าอย่างนี้ดิพวก
สูงสูงเอาจริงๆสูงไปนะ
สูงไปเหรอ
มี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 ตี้มีตี้ด้านข้างหลังครับมีตี้ข้างหลัง
<laughs> ผมจะ จิกกะบมจิกกะบม
โดดไม่ถึง
โอ้โห
โอ้ลงที่เรา
มีประเด็นครับนั้นนอน
มาดิมาดิมาดิ
ตรงกันข้ามอะ
ตรงไหนอะตรงไหนชี้ให้ผมเลย เจอละ
ตามมาแล้ว
อ่าเกือบตาย
โอ้จะไปสู้เองโค้ดไม่ได้หรอไล่เอง
โอ้ยผมไม่มียาว่ะโอ้ยโหถามหายาได้เฉย
ไอตัวที่ยิงจีอ่ะมันเป็นโกด
โค้ดใช่ไหมสีแรก
สีขาว
ชื่อสีแรก
<laughs> จำจำหน้าแต่ไม่จำปืนไม่ได้นะ
โกดซีซั่น
มันใช้มันใช้ปืนอะไรนะ
มีตีนอยู่ขวามือนะเบอร์สอง
เบอร์สามเบอร์สามเบส
โอ้โห โดนตุ๋ยหน้าหลังเลย
ตัวเดียวกันเลย ตัวเดียวกันเลย
เดี๋ยวปล่อยก่อนเดี๋ยวปล่อยก่อน แป๊บนึง
นี่ใช่ไหม
มามาแล้วมาแล้วเดอะเบสมาแล้ว ระวังข้างหลังครับ
อะไรของมัน ตั้งโล่ไปไหนน้อง
มันไม่เห็นแกเว้ย
เอา
มันเห็นแต่พี่สีฟ้า
มีตัวหนึ่งมีตัวเบส
เบอร์สอง
ไหนครับ
นี่ในแถวแถวแถวเนี้ยมันวิ่งวิ่งวิ่งอยู่
โอเค
มาเก็บแท็กเพื่อนมันปะ
ก็ตัวเมื่อกี้ป้าที่ผมยิงอะมันวิ่งมาจากทางนี้นะ
เอามี
ผู้หญิงปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ เลยยิงไปแล้ว
โอเคโอเคใช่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 
เฮ้ยผมได้ยินเสียงว่ะ บอท เอ้าไม่ใช่
ใช่บอท
ใช่
ผมขึ้นมันลงผมลงมันขึ้น น่ารักจริงๆเลยบอทตัวนี้ บางทีก็ตายกับบอทบ่อยเหมือนกันนะ
แล้วมันเปิดเอ
แบบ
ไม่เกาะ
เคเราก็จุกเหมือนกันนะเบส
เปิดเปิดไม่ไม่ผมเปิดบอทแล้วมีคนมาแจมอะไรเงี้ย
อ๋อ
ช่วงก่อนเล่น One Man Squad บ่อยมาก ช่วงนี้เริ่มไม่ไหวละ
พี่ลืมดูอ่ะว่ามีเตียงด้วยหรือเปล่า ดูนะอย่างเดียวต้องวิ่งไป
เบสปรับความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
โอ้ผมก็ลืมเหมือนกันนะ แต่ก็ปกติอะผมไม่ได้ปรับแบบ แต่แตกต่างกับชาวบ้านนะ
คืออะไรครับเบส
ความไวครับความไว
ดี แอลคิวทองครับ
ใครใครเล่นอ่ะใครจะเล่นครับ
ดี แอล คิว ทองแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันลั่นช้าเกิน ยิงยาก
สู้อาร์กติกไม่ได้นะมันเบิร์เบิ้ลได้
ใช่ ผมเล่นอาร์กติกแบบ ไม่ได้แต่งอะไรสักอย่างยังเล่นดีกว่า ดี แอล คิว ทองเลย
<laughs>
หมดแล้ว ไปแล้วพี่ พี่จะได้ไปชุบผมอีกแล้ว
ใจเย็นผมไม่มีเกาะเลยครัช
โอ้
<laughs> ไวเกิน โอเคได้เกาะหนึ่งแล้ว ได้เวลา เดี๋ยวถ้ามีสกีบอร์ดสโนว์บอร์ด <laughs>
ได้เวลาเลยเหรอใจเย็นพี่ผมล้อเล่น ผมมา survey survey
โอ้โหดูเขาไปไอ้ชิปหมดแล้วตรงนั้นนะระวังนะ น่าจะเต็มที่ครับถ้าชิปหมดเพราะชิปมันมีเสียง
ไม่เจอเลยนะ แต่ว่าของอะฟาร์มไปหมดแล้ว
ไปครับทีมงาน
นิวเคลียร์มันน่าจะไป
นะครับผม
Standoff หรือเปล่าเอ้ยไม่น่าใช่
ผมว่าที่นั้นเขาน่าจะไปแบบว่าเพราะเขาพร้อมแล้ว ตรงนั้นมีฮอนะ
ยังเกาะหนึ่งกันอยู่เลยอ่ะ
ผมกระเป๋ายังไม่ได้เลย
พูดมาก
เหมือนกันเหมือนกันจีเหมือนกันเกาะเกาะเหมือนกันเกาะสไตล์เดียวกัน
<laughs> อย่าไปกลัว
เกาะหนึ่งแถมส้มด้วยนะจีอ่ะ
มากับเดอะ เบสท์มีชัยไปกว่าครึ่ง
หรอ เมื่อกี้ คำที่ใช้ไม่ได้เลยเมื่อกี้
<laughs> มันมันเป็นขวัญกำลังใจของลูกทีมไงครับ
โอ้โห เฮ้ยนั่นไงผมได้ยินละ เฮ้ย ไม่ใช่บอทด้วย
ดูเขาไปถึงโน้นกันหมดแล้ว
อุ้ย ขับรถมาเลยว่ะ โอ้ยโอ้ยหู หู หู หู
มีตัวเหรอ
ใช่ใช่สไนหวดผมเลย
ซันเรารอซันอยู่นะ
<laughs> เอาเลย โอ้โห
เฮ้ย
เนี่ยผมตีนตีนวิ่งตามหลังกันเนี่ย
มีรถ
มีมี
มีตัวตั้งโบครับเบส
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ครับผม ผมพยายามหนีอยู่
ดูดูดู เซียนยิงหัวเลยเห็นไหม กำลังตามหลังอยู่ตัวหนึ่งนะระวังนะเบอร์สองอยู่ใกล้เบอร์สองมากเลยตอนนี้ พี่ลูกพี่ เนี่ยตัวสไนผมเก็บแล้ว
โอเคครับซันสวย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีอีกตัวว่ะ บนเขาบนเขา
หามาเสียง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ทำไม
บนเขานู่นเลยครับ
โอเค
ฮอมาหาผม สองคันมาเก็บ airdrop อีกตี้หนึ่ง คนละตี้พี่
มันเอา airdrop แน่เลยอ่ะ
เบสเบส
คนละตี้คนละตี้
ตัวชาร์จครับตัวชาร์จ
อะไรนะ
ตัวชาร์จครับ
ชาร์จผมอะ
ได้ครับได้ครับ
มันมันอยู่ที่
จะชาร์จจะชาร์จเอาไปก่อนหนึ่งดอก
ที่
เดี๋ยวขอเก็บ airdrop กันแล้วกัน
กระสุนที่หมดว่ะ
เฮ้ย
ผมพะวงกับตัวสไนนี้มากเลยตัวนี้ กระโดดตัวสไนมันกระโดดไปแล้ว
โอ้โหจะน็อกแล้ว
ตรงเบสมีตัวตรงเบสมีตัวครับ
ใช่ใช่ใช่เจ็บมากครับเจ็บมากตัวเนี้ย
เฮ้ยหายตัวหายตัวหายตัว
The airdrop is coming.
ฝั่งนี้มีอีกที่นะเมื่อกี้อะที่ผมยิงล้มไปตัวอ่ะแล้วก็สไนยัดผมอ่ะ
Enemy spotted.
นั่นไง มีรถมีรถมีรถ
น่าจะมาเก็บดอกเพื่อนครับ
Engaging the enemy. Enemy down.
หล่นรถหนึ่งคน
ข้างบนข้างบนข้างบน
หมดหมดหมดครับสองตัว ยิงหล่น รถเลย
ขอให้มองจ้า
มีสไนคอกมาอีกแล้วมันก็ขยันเกิน
ใครมีซ่อมเกาะไหมขออันนึงได้ไหมครับ
มีมีมีที่ผมครับ นั่นไงนั่นไงเจอมือสไนของเราไปเป็นไง
อืม
Zombies incoming.
ตันตันตันอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยสโนว์บอร์ด
เนี่ยกำลังมาครับ
หวัดดีเพื่อน <laughs> ขี่สโนว์บอร์ดมาติดเฉยตัวฟรีไปดิ
โอเคครับ
เหมือนพาคิวมาให้เลยใช่ไหม
ใช่โอ้อะไรของมันอะ
<laughs>
แต่มันมาเส้นนี้ผมว่าน่าจะมีเพื่อนมันตามมาอยู่นะ เฮ้ย มันยังมีอีกเหรอสไน ไหนวะ
มีครับมีครับฝั่งนั้นแหละเมื่อกี้เข้ามา นี่เพื่อนเพื่อนมันลงมาตัวนึง มาครับมาครับมาครับ เด็กเพื่อนมันครับ เดี๋ยวนี้นะเมื่อกี้
Enemy spotted.
หน้าผม
ทำไมซอมบี้มันยืน
โห
เรียบร้อย
บอทเหรอวะ
วงขอบวง ริมเขาอะครับ
โน่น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 
ผมเจอละเจอละ
นะครับนี่ สาวน้อยลง ได้ไหมได้ไหม
มันวิ่งไปซ้ายตัวนึงนะตัวแยกร่างอ่ะ
นี่
เบสเห็นใช่ไหม
ใช่ใช่
สวยสวยสวยครับโอเค
ยิงผิดตัวเมื่อกี้ ตัวตัวที่สโมกตายตายหมดแล้วใช่ไหมครับ
โอเคครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทนายทนาย
อะไรอ่ะ
เกิน <laughs> ยกตี้เลย
หลบก่อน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 
ใครชนผม
พี่คัน
ตรงไหนอ่ะ
มันต้องอยู่ที่สูงอ่ะ
มันอยู่
โน่นโน่นโน่น
เฮ้ย airborne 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 มา airborne มา
เบสฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นครับ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นครับ
ขับขับไปเลยไปเลยคิวก่อนก็ได้เดี๋ยวผมดูให้ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมาตัวเดียว ผมยังเห็นตัวเดียวอยู่
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมตั้งโล่ให้เดี๋ยวผมตั้งโล่ให้นิดเดียวนิดเดียว
น็อกสองน็อกสองเหลือตัวเดียว
ข้างหลังตัวลงเบสข้างหลัง
เจ็บเจ็บแล้วครับเจ็บแล้วตัวนี้เจ็บแล้วพี่ พี่เจ็บมากตัวเนี้ยเหลือตัวเดียวอันนี้บอทพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
<laughs> ข้างล่างข้างล่างระวัง ช่วยผมด้วยผมจะตายแล้วพี่ชุบผมผมคนหนึ่ง ชุบผมคนหนึ่ง พี่พี่อ้าชุบผมโอ้ยเกือบ หัวใจจะสั่นสะท้าน
<laughs>
<laughs>
ตั้งแอร์บนข้ามไปเลย
เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงนะ โหเมื่อกี้แบบแม็กเดียวเกือบเก็บสามแล้วอะ
The airdrop is coming.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้นกระเป๋าอยู่ โอ้โหกำลังค้นกระเป๋าอยู่
คนกระเป๋า กระเป๋ามันรกขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> จริงจริงจริง <laughs> คือแบบ
ไป
เอ้ย
เก็บหมด
ครับไปฝั่ง
ฝั่งนู้น
อะจังหวะเก็บอะ
นู้นดีกว่า
ไปครับไปครับ เดี๋ยวผมขอตามสไตล์ผมก่อนแล้วกัน
อ้าว
ใกล้ใกล้ยี่สิบเคแล้วใกล้ยี่สิบเคแล้วดันหน่อยดันหน่อย
รถถังอะ
อะ โอ้ยโอ้ยมันยิงผม โห เกือบ
มันมีตัวอยู่แถวเจีย
ได้ครับได้ครับกำลังไป
ไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ข้างบนไม่มีจีมีอยู่อยู่ตรงกล่อง airdrop นี่นี่จีข้างล่างข้างล่าง
กี่ตัวพี่
พี่ยังมีตัวอยู่
ตัวอีกตัวหนึ่งจีอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
ดันหน่อยดันหน่อยดันเบสหน่อยใกล้ยี่สิบตัวแล้ว
ดันหน่อยดันหน่อย วู้ฮู้ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยมันมีตัวยิงรถถังมา
มันมีมันมี
คนขี่สโนว์บอร์ดมา
แหมร่อนเก่งจริง
เฮ้ยมันหยุดว่ะ
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
เรียบร้อย มึงลงมาผิดคนแล้วครับ
มันมีแล้วมันเจอแล้ว
ระวังหมดตี้นะเดี๋ยวหมดตี้นะ
ๆข้างหลังอีกตัวหนึ่ง โอ้ย รถถังรถถัง รถถังครับผมจบจอบเลย
สวย
รถถังพังยังครับ
ไงล่ะครับ
The airdrop is coming.
เฮ้ยมีอีกเหรอ
เบสเบสระวังมันส่องนะเบสระวังมัน
ผมดูปากกระบอกปืนมันอยู่
มันพยายามจะหันมา
ใช่พยายามจะหันจริง
มันจะส่องแล้ว
มาแล้วนะมาแล้ว
มันจะส่องแล้ว
โอ้โห
พังยัง
เดียวกอแตกเลย
ใช่ใช่
เออ ใช่ปะวะ ใช่เฮ้ย เพื่อนมันอยู่ไหนเนี่ย
สวย
เกาะเกาะฝั่งโน้นเบสเกาะฝั่งโน้นครับ
โอเคครับ
แต่เราอยู่ในวง
ยามีแปดหลอดนะตอนนี้
มันตายยังเหรอ ชนะแล้ว อ่ะ
อยู่ไหนเอ่ย
ยังยังยัง
เพื่อน
เฮ้ยผมเจอละ
โน้นโน้นโน้นเบสเบสวิ่งมาแล้วลงข้างหน้าข้างหน้าเบสขวามือ
ผมขอปิดฉากได้ปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย สู้สู้เบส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 ว่าไงเบสว่าไง
ผมรอกระสุนมันหมด
เบสว่าไงเบสว่าไงโอ้โห
<laughs> รอกระสุนกะจะเอาขวานไปฟันไงผมไม่ได้จริงๆ
แต่มันก็ยืนนะมันยืนทำอะไร
yes อ่าผมได้คลิปแล้ววันเนี้ย